สู้มันสู้เขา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 
เออได้เว้ยตัวนี้เว้ย
ผู้หญิงมองไม่สูง
ใช่ไหม
ครับ
มองตรงไหน
คือจะมองกลางๆ
ไม่สมัคร
แก๊งอะไร ป้ารู้จักแก๊งลอยซี่ไหม แก๊งลอยซี่ จับไปจับไปจับไป
เย้ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับผมทางไลฟ์สดนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยกันในช่วงนี้ครับ
โอ้เดี๋ยว แกเพิ่งมาแท้ๆเสี่ยชัชเอ้ย
เย้ หุยหุยเสียเสียต้องลุกแล้วนะเอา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 โยกไปทั้งเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สู้มันสู้เขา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 
เออได้เว้ยตัวนี้เว้ย อ้าวยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เฮียตั้มหำต่งครับผมในช่วงนี้ฮะ งัดงัด
มันเป็นการดวลกันระหว่าง เสี่ยชัชหน่อกล้วยกับเสี่ยตั้ม
เฮียตั้มหำต่ง
เสี่ยตั้มหน่อแตด
ตั้งแต่วันทำแสงแข่งอยากให้ทำเศร้า
ไอ้เราคิดว่าเจ้าสู้เศร้าสู้แหละ เจ้าว่าเป็นเสียงได้ แต่เอาไม่เอามาต้มมาโมกมาสุกมาที่อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทางเวลาไปลันนาคำแบบป้า
บัวหลง
อย่าลืมเด้อกะหาเสียมหน่อยไม่คนไปแทงปากนอนเนี่ย
พ่อลูกหรือเปล่าเนี่ย
มันอาจจะเกิดเตรียมตัว งัดทางงัดทาง
โอ้โหไม่คุณเลย
งัดทางงัด เย้ ละงัดทางงัดละทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดละทางงัดทางงัดงัดทางงัดละทางงัดทางงัดงัดทางงัดละทางงัดทางเย้ หุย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  เมื่อกี้ยังนั่งอยู่เลย
โอ้โห
เอวมาฮะช่วงนี้
เห็นผู้หญิงไม่ได้
แต่ย้อนว่าหาเจ้าแห่งสีให้แสดงจังใดที่ไอสไปหาหนอไปก็พอได้ไกลได้แต่เจ้าบ่มีไผทอถ้าบ่หลอได้หากหลายกันเจ้าบ่มีข้ามไปหาหน่อใหม่น้ำอายแน่
เก้าอี้ไม่เป็นที่เลย
ไปหาหน่อกล้วยกับเสี่ยชัช
เสี่ยชัชหาหน่อกล้วยมาเดี๋ยว งัดทางงัดทางงัดทางงัดละงัดทางงัดละทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดละทางงัดทางงัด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 เด้อ
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็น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 
คนบ้
อะไร เดี๋ยว
ใจเย็น เราวันนี้เราต้องเป็นกรรมการช่วยกัน
มึ งนี่
นะครับผม
คนบ้าอะไรเห็น
ก็เห็นกระนุยไม่ได้นะ
ไอ้เนี่ยดีกว่าทีมเวิร์กอ่ะ
อยากโจย
เห็นกระนุยเห็นกระนุย
อยากเจอ
ขออนุญาตในวันนี้นะครับผมวันนี้เสี่ยชัชสายเปย์กับเฮียตั้มหำต่งและคนกรุงเทพและพี่มัตซีสุนิสานะครับผมวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
จุงเข
เมื่อย
เดี๋ยว ก่อนอื่นพี่อยากจะสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยนิดนึง
ครับ สัมภาษณ์ยังไงพี่
เป็นนักฟุตบอลใช่ไหมถ้าได้ยินมาเป็นนักฟุตบอลใช่ไหมโอ้โหไม่
ใช่ใช่
เขาเปิดฟาร์มงัวนม
<laughs> โอ้ย
เออนี่แหละไอ้ที่กูจะถามอยู่นี่แหละ
มาเบิดเลย
ไอ้ตั้ม เวลาบอกกับหนูเนี่ยเบื้องหน้าเลี้ยวเบื้องตาเออเบื้องหน้าเบื้องหน้า
หน้าว่าเป็นตะเบิงเนาะ
<laughs> อ่ะจริงๆค่ะจริงเป็นนักฟุตบอลจริงๆค่ะ
เป็นนักฟุตบอลใช่ไหมแล้วก็ร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ร้องเพลงด้วยค่ะ
ให้พี่ถามอะไรหน่อย
ถามว่า
เราเล่นตำแหน่งไหน
แบ็คขวาค่ะเบอร์ 3
โอ้โห เหมือน ศูนย์หน้าไม่ได้นะหนูเล่นศูนย์หน้ามันล้ำหน้าลูก
ทำไมหรอ โอ้ย
มันล้ำหน้าแล้วถามจริงเวลาวิ่งมันไม่หนักบ้างบ่
<laughs> ไม่ มันไม่ได้เกี่ยวกันเราเตะบอลมันไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่หนักเลย ไอ้นี่ก็จะถามหาแต่กระนุยเขานี่
เดี๋ยวโอ้โหผู้หญิง
สามีหนูมาสามีหนูมา
วิสามี
คนไหนเอาสามีโอ้
ใช่คนนี้
ปัดโท
โห
เสีย
สามี
เธอนี
ชัด
มา
่ไม่เบาเลยนะ
<laughs>
เสี่ยชัชหน่อกล้วยใช่ไหม
ครับใช่
รู้จักกันนาทีเดียวเนี่ยเป็นเมียกันแล้ว
โอ้โห ถ้ารู้จักทั้งปีไม่เสียทั้งรถทั้งบ้านเลยเหรอ
เอออ่ะ
วันนี้นะครับ เสี่ยชัชก็โอ้โหมาไม่ได้ตั้งตัวนะครับก็
โอ้โห
ตื่นเต้นนะดูเห็นเพลงไม่ได้เห็นดนตรีไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเห็นเพลงไม่ได้หรือเห็นผู้หญิงไม่ได้
เสี่ยชัชมองผู้หญิงมองไม่สูง
ใช่ไหม
ครับ
มองตรงไหน
คือจะมองกลางๆ
ไม่คือผมได้ข่าวว่าเสี่ยชัชเนี่ยมีซิงเกิลของตัวเองด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
สักหน่อยได้ไหมครับสักหน่อยได้ไหมฮะ
มีนะครับมี
ผู้ชายสายเปย์ครับสักหน่อยได้ไหมฮะ
ชายสายเปย์สักหน่อยฮะสักหน่อย
สักหน่อยเดี๋ยวผมให้นักดนตรีแก่แล้ว เอาหน่อยเดียว เอาคำเอาคำเอา
ร้องสดๆเลย
สดๆเลยครับ
เอา
ร้องสดๆเลย
ก็รอดนตรีอยู่นะ
อุ้ยเพลงไม่ดังใครเขาจะเล่นได้ <laughs> พูดเล่นผมพูดเล่น <laughs> เขาเล่นได้อยู่ใช่ไหมเพลงเสี่ยชัชเล่นได้อยู่นะ
ผู้ชายสายเปย์
อ๋อใช่สายเปย์
วันแรกติดมาแรงนะพี่บอกให้
จริงบ่
ใช่ของแท้เสียชัด
ได้ กี่วิวแล้วตอนนี้เสีย
เป็นล้านแล้วพี่
ใช่เป็นล้านแล้วครับ
เป็นล้านแล้ว หมดกับผู้หญิงใช่ไหมเป็นล้านเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นล้านแล้วเกือบล้านแล้ว
นะครับ
เกือบล้านไม่ถึงล้านได้ยินว่า6
เดี๋ยว
7 8 แสนเองไม่ใช่เหรอ
500,000 500,000
5 แสนอะ
ไม่ถ้าเป็นคนกรุงเทพนี่ก็คือ 5,000 จบ
5,000 จบ อะไรของมึงนี่
ฮะ
คืนหนึ่งใช่ไหม
โอ้
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณอาร์ม
วันนี้ต้องบอกเลยว่า
มึงไม่พูดอะไรบ้างบ่
ไม่
โจย
ต้องบอกเลยว่า
อันนี้ก็จะเจออย่างเดียว
เสี่ยชัชสายเปย์นะครับผม วันนี้ได้มาดวลกับแก๊งของพวกเราก็คือแก๊งอะไรพี่อ้อไพรัต
ลอยซี่
ฮะ
ไม่ดูพูด
เอาผู้ให้ผู้ก่อ
แก๊งลอย
เอาให้
ตั้งพูด
ซี่
ถ้าว่าเอาไม่ให้กูกูสิเว้าได้ยังไงวะ
พูดก่อน เอาเอาเว้าเอา
เออ
แก๊งอะไรแก๊งอะไรแก๊งอะไร
น้องก็ตมัด
ป๋ารู้จักแก๊งลอยซี่ไหม
โอ้ย
แก๊งลอยซี่ จับไปจับไปจับไป
เพิ่งรู้จักตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมพาป๋าไปลอยซี่
เดี๋ยว อย่าของผมเนี่ย จะมาอะไรเนี่ย
โอ้โห ไม่ป๋าแสดงอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> ไม่ผมถามจริงอะป๋าแสดงอยู่ใช่ไหม
แสดงอยู่ดิ
แสดงอยู่โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
ถ้าไม่แสดงยิ่งกว่านี้
<laughs>
ก็เป็นคนอย่างนี้
ฮิ
ใครดีมาดีต่อ ใครชอบมาชอบกลับ เป็นคนอย่างนี้ครับ จะบอกให้รู้น้องหนูหนูทั้งหลายโดนใจแล้วโอนทันทีเดี๋ยวดีเดี๋ยวโอนเพิ่มให้ ใครทำให้คิดถึงติดใจ เดี๋ยวจะมีรังไม่โทรหา ผู้ชายสายเปย์ไม่เคยเททิ้งใครรักใครรักจริงไม่เชื่อก็เข้ามาลองมาพบกันดูแล้วจะได้รู้ว่า ผมน่ารักแค่ไหน โอนไว้ใจถึงพึ่งได้ ผมคือผู้ชายสายเปย์ ผมพร้อมเพย์ เอาจบเลย
เดี๋ยว เฮ้ยนักดนตรีวงนี้ไม่ได้ค่าตัวนะวันนี้ มึงเล่นไม่ตรงคีย์เลยมึงอะเล่นผิด โอ้พวกนี้เดี๋ยวหาค่าตัวมันเดี๋ยวหาค่าตัวมันเสียไม่เป็นไร
จบไว้
ไอ้นี่มึ
จัดการมาเลย
งเล่นอะไรของมึงเนี่ย
มึงเล่นอะไรไอโด
เอาไปเดี๋ยวเล่นให้ดู
ไอโดหลังสิบโธ
นี่
อะไรอีกอะไร
เดี๋ยวกูจะเล่นให้ดูนี่
เอาดิเอาดิ
เล่นกระจอกขนาดนี้มึงหันเป็นนักดนตรีได้ไงวะ
เอา ดนตรีมา เอาพร้อมกันพร้อมกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองมั่วกองมั่วเดี๋ยวเดี๋ยวกองมั่วพี่กูเล่นดีขนาดเนี้ยมึงตีผิดได้ยังไงฮะมึงตีผิดได้ไง เฮ้ยกูให้เอาใหม่นะให้เก่งสยามตีมึงเล่นมั่วเนี่ยพี่กูเล่นดีขนาดนี้เนี่ยฮะ เออเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เล่นไงให้เขาร้องผิดเนี่ยฮะ เขามีแต่ศิลปินคุณภาพดิมึงรู้ไหมเนี่ย ผู้ชายสายเปย์นะ
ผู้ชายสายเปย์ เตรียมตัว เพลงอะไรเนี่ย
โอ้ ย
ไม่รู้จะขึ้นยังไงเลยเนี่ยรอ
ไม่ กูไปดูคนตาบอดเล่นยังเล่นดีกว่านี้
ดนตรีขึ้นมาไง
<laughs> เอาละเอาละโอ้ยเนาะ